วันนี้เป็นต้นไป นอกจากจะไปเรียกร้องกับคนทำแล้ว ยังต้องเรียกร้องกับคนเซ็นด้วยว่าต่อไปนี้คุณอย่าเซ็น
คราวนี้ใช้เครือข่ายวิทยุชุมชนปลุกระดมต่อเนื่อง กระทั่งโดนปาระเบิดใส่ที่ตั้งสถานีวิทยุเรดการ์ดแต่แทนที่จะเข็ดกลับถึงขั้นข่มขู่จะจับนายทหารระดับสูงรวมทั้งพลเอกประยุทธ์ฐานละเลยไม่ดำเนินคดีกับกปปส.ในข้อหากบฏ แถมยังอหังกาขึ้นป้ายขอแบ่งแยกดินแดนประเทศไทย ปลุกระดมจัดตั้งขบวนการใต้ดิน
นะครับนำมาใช้ปัจจุบันคอมมิวนิสต์ใช้หลักนี้และถูกมีการพัฒนาไปตามระดับชั้นเพื่อเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างและเปลี่ยนแปลงเรียกว่าการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วใช้เด็กเป็นเครื่องมือโดยมีวาทกรรมแบ่งชนชั้นนะครับ ชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงชั้นคนชั้นสูงคนชั้นต่ำไพร่อำมาตย์ นะครับคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ นะครับเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน เพื่อแบ่งแยกประชาชน นะครับแล้วใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือ ในประเทศไทยเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ใช้เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับเป็นเครื่องมือโดยถูกเจ้าที่ล้อมปราบที่บริเวณโรงเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง นะครับซึ่งตั้งโดยปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นคณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหล พลพยุหเสนาปรีดีพนมยงค์เป็นคนตั้งมหาวิทยาลัยนี้ขึ้นมานะครับมีการล้อมปราบพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยั่วยุให้เกิดการล้อมปราบโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์จากนั้นนำเด็กเหล่านี้ไปติดอาวุธจนเป็น เรดการ์ดในยุคแรก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นที่หุ้นส่วนโหวตกันมานะครับตอนนี้เราคงเห็นว่ามีการใช้นักเรียนนิสิตนักศึกษา เป็นเครื่องมือ ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับมากบางคนงงว่าหมาได้ไงเด็กนักเรียนนักศึกษาเป็นเครื่องมือเขาใช้กลยุทธ์อะไรเป็นทฤษฎีอะไร ตามหลักวิชาการ นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะในต่างประเทศเขาใช้หลักทฤษฎีที่เรียกว่าคาร์ล มาร์กนะในประเทศจีนอิตาลีรัสเซีย นะครับแล้วก็หลายประเทศใช้หลักการเดียวกันนะ แล้วก็ในประเทศไทยใช้ครั้งสุดท้าย ของโกตีจนเกิดการประทะกันเกิดขึ้น
โกตี๋วุฒิพงศ์กฎธรรมคุณ ต้นตำรับ hardcore ของแท้จากค่ายเสื้อแดงปทุม ต้องหนีออกจากประเทศไทยในปี 57 ซึ่งเป็นปีที่เขาสร้างวีรกรรมวีรเวรสำคัญไว้หลายเรื่อง ถึง2ครั้ง2ครา ครั้งแรกเป็นผลพวงจากความฮึกเหิมต่อเนื่องจากปี 56 ไม่ว่าจะเรื่องการนำกำลังพร้อมอาวุธ เข้าถล่มที่ด่านหน้าของกปปส.เวทีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะผู้หวังข่มขู่มวลชน และหวังสร้างสถานการณ์ให้ดูรุนแรง ตามด้วยเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างคนเสื้อแดงที่ชุมนุมภายในวัดหลักสี่กับกปปส.ที่ปิดล้อมสำนักงานเขตหลักสี่เพื่อสกัดการย้ายหีบบัตรและอุปกรณ์จัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก่อนวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 57 มีการใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายและ1รายเสียชีวิตในเวลาต่อมา ในเหตุการณ์ที่ปรากฏมือปืนป๊อปคอร์นว่ากันว่าโกตี๋มีเกราะกำบังชั้นดีและคอยให้ความช่วยเหลือโดยอดีตนายตำรวจใหญ่แห่งจังหวัดปทุมธานีจึงรอดพ้นเงื้อมือกฎหมายมาตลอด ก่อนจะเหิมเกริมถึงขั้นเปิดประเด็นสร้างวาทกรรมท้าชนระดับบิ๊กอ้างว่าถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ในขณะนั้นสั่งฆ่า ตามเอาบิ๊กตู่ถึงกับประกาศไม่ให้อภัยคำพูด เจ้าตัวต้องหลบลี้หนีไปหลบภัยชั่วคราวที่กัมพูชา กลับมาอีกรอบยังไม่เข็ดคราวนี้ใช้เครือข่ายวิทยุชุมชนปลุกระดมต่อเนื่องกระทั่งโดนปาระเบิดใส่ที่ตั้งสถานีวิทยุเรดการ์ดแต่แทนที่จะเข็ดกลับถึงขั้นข่มขู่จะจับนายทหารระดับสูงรวมทั้งพลเอกประยุทธ์ฐานละเลยไม่ดำเนินคดีกับกปปส.ในข้อหากบฏ แถมยังอหังกาขึ้นป้ายขอแบ่งแยกดินแดนประเทศไทย ปลุกระดมจัดตั้งขบวนการใต้ดินจัดชุดจลาจลปฏิบัติงานหากนางสาวยิ่งลักษณ์ถูกปลดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วงนั้นโกตี๋เดินสายเยี่ยมเยียนและเปิดสถานีวิทยุชุมชนหลายแห่งรวมทั้งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและที่จังหวัดเชียงราย แต่สุดท้ายกลับโดนรัฐบาลยิ่งลักษณ์สั่งการให้สำนักเลขาธิการนายกทำหนังสือถึงผบ.ตร.ในขณะนั้นให้ดำเนินคดีอาญาข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพฐานให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศพาดพิงสถาบันเบื้องสูง คราวนี้โกตีต้องเพ่นออกนอกประเทศรอบสองไปที่กัมพูชาอีกครั้งก่อนที่ในปีต่อมาท่ามกลางการประสานงานช่วยเหลือของอดีตรัฐมนตรีในภาคอีสานคนหนึ่งกับผู้มีอำนาจฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน โกตีจึงย้ายไปหลบภัยที่สปป.ลาวซึ่งที่นี่โกตีภายใต้ท่อน้ำเลี้ยงของเครือข่ายผ่านกลุ่มอดีตสหายที่ไปทำธุรกิจในฝั่งลาวเขาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่แขวงหลวงพระบางเป็นทั้งฐานธุรกิจและแหล่งพบปะของเครือข่ายร่วมอุดมการณ์ จากนั้นโกตีได้ร่วมงานกับนายชูชีพชีวสุดหรือลุงสนามหลวงเปิดวิทยุออนไลน์ใต้ดินออกอากาศจากนครเวียงจันทร์ใช้นามแฝงสหายหมาน้อย รูปแบบจะจัดสดเปิดสายให้คนเสื้อแดงทั้งในไทยและทั่วโลกเข้าไปแสดงความคิดเห็นผ่านแอปพลิเคชันไลน์ ซึ่งหน่วยข่าวของไทยยากที่จะติดตามและตรวจสอบได้ มีการวิจารณ์โจมตีทั้งสถาบันทั้งป๋าเปรมทั้งรัฐบาลรวมทั้งล่าสุดวัดพระธรรมกายหลังถูกรัฐบาลใช้มาตรา 44 ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษโกตีจะจัดรายการแบบจัดหนักรัฐบาลและ DSI โดยยอมรับว่าเขาผูกพันกับบรรดาศิษย์ของพระธรรมชโย ตั้งแต่เคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในนามกลุ่มปทุมธานีรักประชาธิปไตย ทั้งยังยุยงประกาศข้ามโขงให้พี่น้องเสื้อแดงตั้งมั่นอยู่ที่บ้านใครบ้านมัน หากทหารและตำรวจเข้าสลายมวลชนในวัดเมื่อใดก็ให้ลุกขึ้นสู้ตามแบบวิถีของแต่ละคนเพราะเขาเชื่อว่าการทำลายอาณาจักรธรรมกายจะเป็นเงื่อนไขการต่อสู้ตามแนวทางสหพันธรัฐที่เขาอ้างมาโดยตลอดว่านี่เป็นเป้าหมายสำคัญของเขาคือการจัดตั้งสหพันธรัฐไทยตามชื่อรายการวิทยุที่เขาจัด ล่าสุดโกตีออกโรงตอบโต้เรื่องตำรวจตรวจพบอาวุธสงครามที่บ้านพักของเขาเป็นจำนวนมาก โดยอ้างว่าเป็นการจัดฉากและยังกระทบชิ่งไปถึงแม่ทัพแดงพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์ซึ่งเคยเป็นคู่กรณีเก่าเมื่อครั้งมวลชนเสื้อแดงบุกยึดสถานีส่งสัญญาณดาวเทียมไทยคมที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี
แต่ผมถามทำไม10 กว่าครั้งที่ผ่านมา กษัตริย์แทบไม่ปฏิเสธการเซ็นรัฐประหารการเซ็นปล้นอำนาจโดยหัวหน้าโจรเลย ใครสงสัยเหมือนผมปรบมือหน่อยสิครับ เวลาเราพูดว่า เราไม่เอาการรัฐประหารจะต้องไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นนั้น โดยทั่วไปเราก็ไปเรียกร้องกับกองทัพซึ่งเป็นคนทำคนลงมือทำว่าอย่าออกมาทำรัฐประหารแต่ผมคิดว่าจากวันนี้เป็นต้นไป นอกจากจะไปเรียกร้องกับคนทำแล้วยังต้องเรียกร้องกับคนเซ็นด้วยว่าต่อไปนี้คุณอย่าเซ็น อย่างที่ อาจารย์ประวินได้ ปล่อยข่าวลือในวันนี้นะฮะ ที่บอกว่ามีข่าวลือกลิ่นตุตุว่าอาจมีการรัฐประหารเกิดขึ้น ผมบอกเลยว่า ถ้าสถาบันกษัตริย์มีจุดยืนที่ชัดเจนอยู่ข้างประชาชนอยู่ข้างประชาธิปไตยก็คงการรัฐประหารนั้นก็คงไม่สำเร็จเพราะจะทรงไม่ลงนามให้ ยกเว้นว่ามีจุดยืนอย่างอื่นถึงจะลง
ทฤษฎีนี้เรียกว่า เรดการ์ดนะครับหรือถูกเรียกว่ายุวชนแดง นะครับยุวชนแดงหรือเรดการ์ดเนี่ย นะครับภาษาจีนเขาเรียกว่าหงเหวยปิง นะครับซึ่งเป็นขบวนการ ทางสังคม กึ่งทหารนะครับนักเรียนเยาวชนที่ถูก เรียกระดมโดยเหมาเจ๋อตงนะครับในปี พ.ศ. 2509 และปีพ.ศ. 2510 ในระหว่างการปฏิวัติวัฒนธรรม ตามที่ผู้นำยุวชนแดงได้มีเป้าหมายของขบวนการดังนี้ นะครับท่านประธานเหมา ได้กำหนดอนาคตในฐานะ ยุวชนนะครับนักปฏิวัติติดอาวุธ นะครับฟังให้ดีนะติดอาวุธเหมือนโกติสุดท้ายติดอาวุธนะครับดังนั้น ประธานเหมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพแดงของเรา และพวกเราเป็นยุวชนแดงของเขา นะครับ ใครจะหยุดพวกเราได้ ก่อนอื่น เราจะทำให้ประเทศจีนนับถือลัทธิเหมาจากภายใต้สู่จากภายในสู่ภายนอก และจากนั้นเราจะช่วยให้ ประชาชนทำงานจากประเทศอื่นๆที่ทำให้โลกเป็นสีแดงจากนั้น ก็จะทั่วทั้งจักรวาล แม้ว่าจะพบกับการต่อต้าน แต่เนิ่นๆยุวชนแดงได้รับการสนับสนุนนะครับอย่างส่วนตัวนะครับ จากเหมาและขบวนการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมาได้ใช้กลุ่มนี้เป็นโฆษณาชวนเชื่อบรรลุเป้าหมาย และนะครับทำลายลักษณะ ของจีน ในอดีตก่อนยุคคอมมิวนิสต์นะครับรวมถึง ศิลปะวัตถุโบราณและสุสานบุคคลสำคัญของจีนยิ่งไปกว่านั้น นะครับรัฐบาลไม่ปล่อยให้ยุวชนแดงทำตามอำเภอใจอย่างมากและยังได้อนุญาตให้ยุวชนแดงทำร้าย นะครับต่อผู้คนที่ถูกมองว่าเป็นคนพวกที่มองเห็นต่าง นะครับ ขบวนการได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะควบคุม ได้เกิดความขัดแย้งผู้ที่มีอำนาจควบคุมความมั่นคงของประชาชนบ่อยมากขึ้นจนกระทั่งรัฐบาลพยายามที่จะหาวิธีการควบคุมให้ยุวชนกลุ่ม เยาวชนแดงยังได้รับความยากลำบากจากการต่อสู้เช่นเดียวกับฝ่ายพัฒนาในฝ่ายท่ามกลาง หมู่ของพวกเขาในช่วงท้ายปีคริสตศักราช 1968 กลุ่มขบวนการอย่างเป็นทางการที่ได้ลบเลือนหายไป นะครับ ความประสบความสำเร็จ นะครับในทฤษฎีที่เรดการ์ดซึ่งจีนเรียกว่ายุวชนแดงเนี่ยหรือเรดการ์ดเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จมาแล้วในฟินแลนด์ นะครับ ก็ปรากฏว่าเกิดขึ้นในยุคสงครามกลางเมืองฟินแลนด์ในปีคริสตศักราชนะครับ 1914 ถึง 1918 เรดการ์ดในรัสเซีย นะครับเกิดขึ้นในช่วงการปฏิวัติรัสเซีย 1917 คริสตศักราช 1917 เรดการ์ดในจีนฮะ เป็นยุคการปฏิวัติวัฒนธรรมคริสตศักราช 1966 ถึง 1976 นะครับเรดการ์ดในบาวาเรีย นะครับ เป็นการปฏิวัติเยอรมันคริสตศักราช 1918 ถึง 1919 นะครับเรดการ์ดในฮังการีนะครับในช่วงการปฏิวัติฮังการีคริสตศักราช 1919 นะครับ หลักคิดทฤษฎีเรดการ์ดนี้มาจากไหนนะครับมีการพัฒนามาจากทฤษฎีของคาร์ล มาร์กซ์ นะครับหรือลัทธิมาร์กซิสต์นะครับนำมาใช้ปัจจุบันคอมมิวนิสต์ใช้หลักนี้และถูกมีการพัฒนาไปตามลำดับชั้นเพื่อเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างและเปลี่ยนแปลงเรียกว่าการปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วใช้เด็กเป็นเครื่องมือโดยมีวาทกรรมแบ่งชนชั้นนะครับ ชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงชั้นคนชั้นสูงคนชั้นต่ำไพร่อำมาตย์ นะครับคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ นะครับเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน เพื่อแบ่งแยกประชาชน นะครับแล้วใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือ ในประเทศไทยเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ใช้เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับเป็นเครื่องมือโดยถูกเจ้าที่ล้อมปราบที่บริเวณโรงเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง นะครับซึ่งตั้งโดยปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นคณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหล พลพยุหเสนาปรีดีพนมยงค์เป็นคนตั้งมหาวิทยาลัยนี้ขึ้นมานะครับมีการล้อมปราบพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยั่วยุให้เกิดการล้อมปราบโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์จากนั้น นำเด็กเหล่านี้ไปติดอาวุธจนเป็นเรดการ์ดในยุคแรกนะครับในยุค 2 เกิดขึ้นในปี 2553 นะครับในปี 2553 นะครับมีการตั้งกลุ่มเรดการ์ดของกลุ่มโกตี นะ กลุ่มโกตีตั้งขึ้นมานะครับร่วมกับกลุ่มคนเสื้อแดงสังเกตให้ดีฮะ สัญลักษณ์ของกลุ่มคนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงเป็นสำคัญคือสีของคอมมิวนิสต์โดยมีวาทกรรมเรียกว่าสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ความจริงเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับ แล้วก็จะอ้างประชาธิปไตยเป็นสำคัญแต่มีเป้าหมายต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญซึ่งปกครองโดยท่านประธานและมีคณะกรรมการของพรรคพรรคเดียวทำการปกครองทั้งระบบ นะครับในประเทศไทย ทฤษฎีนี้ถูกกล่อมเกลาและถูกนำมาใช้ผสมรวม นะก็มี พรรคอนาคตใหม่เดิมนะกลุ่มเลขาธิการพรรคอนาคตพรรคอะไรนะเขาเนี่ยก็เอามาทำมาพูดมาปราศัยทำไลฟ์สดโดยผสมผสานโดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือหรือสื่อใหม่นะครับมาให้ความรู้โดยอ้างทฤษฎีของอันโตนิโอกรัมชีนะครับนักประชาธิปไตยที่จำคุกในวัยที่ติดคุกในวัย 43 ปีแล้วตายนะครับถูกจับขังเพราะต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็หลักคิดของคาร์ล มาร์ก นะครับหรือลัทธิมาร์กซิสต์หรือคอมมิวนิสต์มาผสมผสานเรียกร้องให้เรียกร้องสิทธิเสรีภาพนะครับแบ่งแยกคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่อ้างต้องการปฏิรูปโน่นนี่นั่นคนรุ่นใหม่โบราณเป็นไดโนเสาร์โจมตีพ่อแม่พี่น้องครอบครัวครูอาจารย์เป็นสำคัญ นะครับแล้วก็เกิดการลุกฮือนะโดยใช้นิวมีเดียแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับส่งข้อมูลนะส่งชุดความคิดไปยังเด็ก และก็จะมีเน็ตไอดอล นะครับเป็นเครื่องมือนะครับแล้วก็มีนักจัดรายการที่เป็นวัยรุ่นนะซึ่งมี คนของพรรคการเมืองนะตั้งโอ๊กทีวีขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปซื้อคนต่างๆเข้ามาโดยใช้งบประมาณของ นะครับปตท.เป็นผู้จัดสรรงบประมาณให้คนเหล่านี้ นะครับในยุคที่ผ่านมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงทางความคิดจนเป็นที่มาของการเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งขึ้นมา แล้วก็ชุดความคิดเหล่านี้ก็ถูกสอดใส่โจมตีนะครับไปยัง นักการเมืองนะครับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์และโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยแต่หลักทฤษฎีเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นทฤษฎีการรัฐประหารนะครับ เป็นทฤษฎีการปฏิวัติคือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงไม่ต้องแปลกใจฮะเราจึงเห็นข้อเรียกร้องชุดความคิด ที่เรียกร้อง10ข้อริดรอนพระอำนาจพระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญริดรอนพระอำนาจต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด1หมวด2ซึ่งเป็นหมวดพระมหากษัตริย์เพื่อให้พระมหากษัตริย์ถูกฟ้องร้องได้ถูกดำเนินคดีได้ พระมหากษัตริย์จะต้องอยู่ ภายใต้อำนาจของพวกเขาที่พวกเขากำหนด นะครับสถานการณ์ตอนนี้ จึงเป็นไปตามหลักทฤษฎีของคาร์ล มาร์กและอันโตนิโอ กัมชีซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วในฟินแลนด์รัสเซียจีนบาวาเรียและฮังการีนะผมเคยเขียนบทความนี้หลายครั้งแล้วนะครับตอนนั้นคนก็บอกว่าผมบ้า <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะ ว่าทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นตามหลักทฤษฎีทางการเมือง เด็กตอนนี้เป็นอะไรเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองและในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นความล้มเหลว ของรัฐมนตรี ICT ของประเทศไทยที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีงบประมาณมีกำลังเจ้าที่เยอะแยะ นะครับที่จะชี้แจงอธิบายดำเนินการแต่ใช้วิธีการเพียงนิติรัฐเท่านั้นแต่ไม่ใช้วิธีการอย่างอื่นให้เกิดความเข้าใจตั้งศูนย์ fake news มาตั้งแป๊บเดียวก็เลิกไปนะก็ไม่ได้มี ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแม่นยำมากขึ้นกว่านี้ นะครับทำให้ทฤษฎีเรดการ์ดตอนนี้ถูกนำมาใช้นะครับก็มีการประกาศเป็นกลุ่ม เยาวชนปลดแอกและต่อมายกระดับเป็นกลุ่มประชาชนปลดแอกนะครับแล้วก็มีการประกาศรวมตัวกันของกลุ่มคนเสื้อแดงเห็นไหมเข้าหลักเลยนะครับที่ผมอ่านเข้าไปคือเข้าหลักของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ เป็นทฤษฎีของเรดการ์ด นะครับเป็นทฤษฎีของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็มาร์กซิสต์นะครับที่นำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป้าหมายการต่อสู้ครั้งนี้เด็กเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น นะครับในประเทศจีนในประเทศฟินแลนด์ในประเทศรัสเซียในฮังการีและบาวาเรียเนี่ย มีเด็กจำนวนมากครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาจำนวนมาก ที่ไปทำร้ายคนแก่จับเด็กมาจับผู้ใหญ่มาตัดผมเปียอยากจับมาฟาดจับมาประจาน ทำร้ายและเด็กจำนวนไม่น้อยถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตนะครับถูกทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตเช่นกัน <coughs> เกมนี้จึงเป็นเกมที่โหดร้ายนะครับเด็กเป็นเพียงเครื่องมือการขึ้นสู่อำนาจของนักการเมืองและพรรคการเมืองเท่านั้น นะครับในประเทศไทยเหตุการณ์นี้จะสามารถยุติได้โดยง่ายไหมไม่ยากครับ มันจะต้องถึงจุดที่เรียกว่าแตกหักจนถึงที่สุดนะครับและทุกอย่างก็จะเห็นเชิงประจักษ์อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างนี้ ทำให้คนไทยได้ศึกษาได้เรียนรู้เรื่องทฤษฎีทางการเมืองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้และทฤษฎีทางการเมืองเหล่านั้นนะครับที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มล้างระบอบพระมหากษัตริย์หรือขบวนการล้มเจ้านั้นเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย โดยมีทั้งนักการเมืองนะพรรคการเมืองและนักการเมืองซึ่งหลบหนีอยู่ต่างประเทศและอยู่ในประเทศเป็นผู้บงการสถานการณ์นะครับคนธรรมดาคิดหลักสูตรทฤษฎีเหล่านี้ไม่ได้ต้องมีความรู้ เชิงการเมืองพอสมควรและสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงแต่ทางกลับกันฮะ ทฤษฎีเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1914 โบราณโบราณนะครับมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อแก้ไข นะครับเพื่อให้เข้าสู่สถานการณ์ปกติให้คนไทยกลับมารักกันได้อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เราได้เห็นเชิงประจักษ์นะครับและใครมีลูกมีหลานนะครับมีเหลนต้องเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นทฤษฎีทางการเมืองเพื่อใช้เด็กเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อเข้าสู่อำนาจได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นพระมหากษัตริย์ได้เปลี่ยนราชวงศ์ใหม่ก็แค่นั้นเองซึ่งชีวิตของเด็กเยาวชนคนทั่วไปก็ต้องตายฟรีในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล